สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Luxury สองเก้าห้า วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมหนึ่งในรถ SUV ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในตลาด นั่นก็คือ BYD Sealion สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุด เราจะพูดถึงดีไซน์ภายนอกความหรูหราภายในข้อมูลสเปคด้านสมรรถนะและสุดท้าย มันจะเป็นคู่แข่งตัวจริงของ Tesla Model Y ได้ไหม อยู่กับเราจนจบคลิปนี้เลย ภายนอก ความประทับใจแรกสำคัญมาก และ BYD Sealion ก็ตอบโจทย์ได้อย่างยอดเยี่ยมถูกออกแบบภายใต้แนวคิดการออกแบบใหม่ Ocean X ซึ่งเน้นความสปอร์ตเรียบหรูและล้ำสมัย ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดแบบบางเฉียบเชื่อมต่อด้วยแถบไฟที่ดูเฉียบคม มอบใบหน้าที่ดูโฉบเฉี่ยวและไฮเทค กระจังหน้าถูกออกแบบให้เรียบง่าย เพราะนี่คือรถไฟฟ้า แต่กันชนและช่องอากาศแบบสปอร์ต เพิ่มความดุดันได้เป็นอย่างดี ด้านข้าง Sealion ดูเพรียวต่ำกว่าที่คาดสำหรับ SUV ใช้ล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วแบบ Aerodynamic หุ้มด้วยยางสมรรถนะสูง และมือจับประตูแบบฝังเรียบเพื่อลดแรงต้านอากาศ ขยับมาด้านท้ายจะเห็นแถบไฟท้ายเลดที่พาดยาวเต็มความกว้างพร้อมสปอยเลอร์หลังที่เด่นชัดมอบเส้นสายแบบสปอร์ตสไตล์คูเป้ ในด้านมิติตัวรถยาวประมาณ สี่จุดเก้า เมตร ใหญ่กว่า Tesla Model Y เล็กน้อย จึงถือเป็นคู่แข่งตัวจริงในกลุ่มรถ อี วี ระดับพรีเมียมขนาดกลาง ภายใน ก้าวเข้ามาภายในจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายแห่งอนาคต BYD ยกระดับงานออกแบบอย่างชัดเจนด้วยวัสดุหนังวีแกนแบบนุ่มรีไซเคิลวัสดุอย่างยั่งยืนไฟตกแต่งภายในและการตกแต่งด้วยอลูมิเนียมขัดเงาทั่วทั้งห้องโดยสาร จุดเด่นคือหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบห้าจุดหก นิ้วที่หมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รันบนระบบ D-Link โอ เอส เวอร์ชันใหม่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย หลังพวงมาลัยเป็นหน้าจอดิจิทัลขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วคมชัดรวดเร็วและปรับแต่งได้ตามใจ เบาะนั่งปรับไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันอุ่นและระบายอากาศ พร้อมหน่วยความจำตำแหน่งที่นั่ง และด้วยพื้นรถที่เรียบสนิทผู้โดยสารด้านหลังจึงมีพื้นที่วางขาและศีรษะกว้างขวาง หลังคากระจกพาโนรามาระบบเสียงพรีเมียมจาก Dynaudio แท่นชาร์จไร้สายและระบบช่วยขับขี่เต็มรูปแบบมาให้แบบมาตรฐานทั้งหมด สมรรถนะ ต่อกันที่สมรรถนะ แอร์ละมันน่าประทับใจมาก BYD Sealion สองพันยี่สิบหก มีให้เลือก สอง รุ่น มอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง กำลังประมาณ สามร้อยแปด แรงม้า มอเตอร์คู่ขับเคลื่อน สี่ ล้อ กำลังสูงสุด ห้าร้อยยี่สิบสาม แรงม้า เร่ง ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงได้ภายในเพียง สามจุดแปด วินาที ทั้งสองรุ่นใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ Blade Battery ใหม่ของ BYD ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและประสิทธิภาพ รุ่นขับหลังวิ่งได้ไกลถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า ไมล์ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งส่วนรุ่นขับสี่วิ่งได้ประมาณ สามร้อยสี่สิบ ไมล์ ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี รองรับการชาร์จเร็ว ดี ซี สูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในประมาณ สามสิบ นาที ด้วยช่วงล่างแบบปรับได้จุดศูนย์ถ่วงต่ำและพวงมาลัยที่แม่นยำ Sealion จึงขับขี่ได้อย่างสปอร์ตแต่ยังคงความนุ่มนวลสบาย ซึ่งเป็นจุดที่ อี วี หลายรุ่นยังทำไม่ได้ดีนัก แล้ว BYD Sealion สองพันยี่สิบหก คุ้มค่าน่าซื้อไหม บอกได้เลยว่าคุ้ม BYD สร้างรถไฟฟ้าพรีเมียมที่ดีไซน์สวย ขับขี่สนุกและมีราคาถูกกว่าคู่แข่งอย่าง Tesla BMW และ Mercedes โดยไม่ลดทอนฟีเจอร์สำคัญ ราคาเริ่มต้นคาดการณ์อยู่ระหว่าง สี่หมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ไฟฟ้าสไตล์หรูอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีและสมรรถนะระดับหัวแถว BYD Sealion ควรอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆของคุณแน่นอน ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวรถหรูรุ่นใหม่ๆจากพวกเราที่ Auto Luxury 295 เจอกันใหม่คลิปหน้า